โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง CJ Channel ด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม HITMAN REBORN เหมือนเดิมนะครับผม อ่า ถ้าเกิดว่าเสียงดังก็ขอประทานโทษด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่ในเกม HITMAN REBORN นะครับผม วันนี้ผมจะมาสุ่มเบียร์คุรันอีกแล้วนะ หลังจากคลิปที่แล้วที่สุ่มล่าฮิบริก็ไม่ได้ ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ยังไม่ได้ วันนี้ผมจะมาสุ่มเพื่อล่าเบียร์คุรันผม แต่ว่าตัวเราก็นะครับจำกัดเหมือนเดิมนะครับผม มีแค่ สามสิบ ตัวก็ได้แค่ สาม ครั้งนะครับผม ได้หรือไม่ได้เราก็นะ ถ้าได้ก็ดี ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม แล้วก็มาเริ่มสุ่มกันเลยครับ ครั้งที่หนึ่งไปครับผม มาฮะ ครั้งที่หนึ่งครับผม ดูทรงเหมือนจะไม่ได้เลยนะครั้งนี้ มาครับ ครั้งแรกผ่านไปฮะ โอ้โห อยากสกอร์โลนะครับผม โอ้โห ครั้งแรกได้แค่สกอร์โลตัวเดียวนะครับผม แล้วก็ไปต่อกันเลยครับกับครั้งที่สองครับผมไปครับ เดี๋ยวคูรันไม่ออกไม่เป็นไรฮะ มา โอ้โห ต้องเข้าใจนะครับว่ามันได้ยากจริงๆนะผม ถ้ายังไม่ถึงช่วงเลทนะครับผม เดี๋ยวได้อีพิงนะครับผม ครั้งที่สอง โอ้โห ไม่ได้เลยจริงๆครับผม ไปฮะ เราจะสุ่มอย่างต่อเนื่องฮะ ครั้งที่สาม ไป ครั้งที่สาม ถ้านายอยากมานายก็มานะเพื่อน ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากได้นะ เราก็อยากได้นะเพื่อน ไป เบียร์คุรัน เบียร์คุรัน ห้าพันเจ็ด โห เกิดมาได้อะไรวะเนี่ย โลกันระเบิด โอ้โห สคอโลอีกแล้ว โอ้โห ยาวเลยฮะ สคอโลสามตัวเลยนะเนี่ย สองหรือสาม โอ้โห เดี๋ยว มีกิจกรรมไม่รับไหม ไม่ได้สุ่มอีกสักหน่อย โห ไม่ได้ โอเคครับ ก็การสุ่มเพื่อล่าเบียร์คุรันก็จะประมาณนี้นะครับผม เพราะว่ามีแค่สามสิบตัวผมรออีกนะครับ รอให้มันครบหนึ่งร้อยยี่สิบก็เท่ากับอีกกี่ตัวละ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ ก็เหลืออีกสี่สิบ ตั๋วนะครับผม ที่เราพอจะหาได้นะ เดี๋ยวผมไปตามล่าหาตั๋วเพิ่มกันนะครับผม โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไว้เพียงเท่านี้ผม สวัสดีครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ.